พากย์เสียงสัตว์เอามัน ดูเพลินๆ อย่าคิดอะไรมาก แก้เครียด ชิลๆ
ฉันจะต้องไปบอกลูกพี่สักหน่อยละ ฉันเห็นไอ้นั่นมันแอบไปนอนบนที่นอนของลูกพี่เรา น้ำก็ไม่อาบด้วยนะ แล้วก็ขึ้นไปนอนที่นอนบนลูกพี่เนี่ย ฉันจะหาทางไปบอกลูกพี่ฉันก่อนดีกว่า รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะกลับมา เออ จะกลับมา รู้ว่ามีของมาฝาก เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวหาทางไปบอกลูกพี่ก่อน นายพูดจริงเหรอว่ามีคนไปนอนบนที่นอนฉันอะ ใครว่ากล้าดียังไงว่าไปนอนบนที่นอนลายขี้เกียจฉันนะฮะ ฉันเองนี่แหละ นอนสบายใจจังเลย แต่มันเล็กไปนิดนึงว่ะ ว้าย นอนหน่อยสักนุ่มๆ สักหน่อย อ้าย ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน อ้าย นอนนุ่มๆ อ้าย พลิกตัวไม่สะดวกนะ ที่นอนเล็กเกินไปปะเนี่ย ลายน่ารักมากเลย ลายขี้เกียจ ได้กลิ่นตุ่ๆ นิดนึงนะ สงสัยไอ้เจ้าของที่นอนก็ไม่ค่อยอยากอาบน้ำปะเนี่ย ปล่อยฉันนะ อย่าเอามือมาจับตรงท้องนะ จะขี้จี้จริงเลย ไปเลย ไปเลย เลยกันนี้เลย ไปนะ อย่าเอามือมาจับตรงนี้ มือก็ไม่ล้าง ไปแหย่รูตูดแล้วก็มาจับท้องฉันนี่ ไม่ชอบ ไม่ชอบ เซ็ง บอกตรงๆ นะ ไม่ชอบหน้าหมอผู้ชายเลย ชอบหมอผู้หญิงอะ หมอผู้หญิงไปไหนหมด มันไม่ส่งมาดูแลบ้าง ไม่รู้สิพวก แล้วแต่ดวง เรามันเป็นคู่แฝดกันนี่ ฉันได้หมอผู้หญิงดูแล นี่นายได้หมอผู้ชาย <laughs> อ้าย ทำไมไม่ให้หมอผู้หญิงอุ้มเราวะ ทำไมต้องให้ผู้ชายอุ้มวะ อ้าย ไม่ชอบเลย ฉันบอกเลยงานนี้ 50-50 ได้เลย 50-50 ขุดขอให้มันเจอก่อน ฉันคิดว่ามันต้องมีสมบัติอยู่ในนี้ จะไปออกงานชิมของดีอาหารเม็ดภาคอีสาน ทำไมรถมารับช้าจังเลยว่า คนขับรถไปไหนวะเนี่ย ให้แต่งตัวรอตั้งนานเริ่มหิวแล้ว เซ็งมากเลย ใครก็ได้เอากาแฟมาให้ดื่มก่อนได้ไหม อยากเอเนจีอะ รู้สึกง่วงมากเลย แต่นี่แต่งตัวรอนานเลย เซ็งเลย เซ็งเลย เอามือออกไปก่อน เอามือออกไปก่อน โอ้ย จะมาจับทำไมวะเนี่ย มือไปกินปลาร้ามานี่เหม็นมากเลย ทำไมไม่ล้างมือบ้างวันนี้อะ อ้าย จะมาลูบๆ คลำๆ อะไรตอนนี้ อ้าย หายใจไม่ออกเลย เหม็นมือมากเลย อ้าย เอาออกไปก่อน ขอดูวิวดูอะไรแบบสบายๆ ได้ไหม ไม่ต้องมาจับหน้าแย่อะไรแย่ โอ้ย โอ้ย เซ็งแล้ว ดีหน่อยเจ้าของมาตักขี้ออกจากกระบะทรายเรียบร้อยแล้ว ขืนยังไม่ตักอีก ฉันจะไม่เข้ามาขี้ตรงนี้ ฉันจะขี้ตรงข้างๆ กระบะนี่แหละ เออ ปิดสักหน่อยอะ ปิดสักหน่อย เรามันคนเรียบร้อยเนี่ย เอ๊ะ ปิด ปิด ปิดไว้ เดี๋ยวใครมาเห็น ไอ้ ฮ่า มีกลิ่นไหม อ๋อ ไม่มี โอเค เอ๊ะ เจ้าของอยู่ไหน มาเคลียร์ด้วยนะ ปิดไปให้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมมาเคลียร์นะ โอเค ออกแล้ว อะไรวะ ตากล้อง ไอ้ มาแอบถ่ายกันเลยนะเนี่ย โล่งแล้วเว้ย เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา ไอ้ นอนพักผ่อนก่อนดีกว่า ง่วงมากเลย แล้วหาชงกาแฟดื่มสักหน่อย อะไรวะ เสียงอะไรวะ อยู่บนนั้น มีหนูหรืออะไรวะ ขอนอนพักชิวๆ หน่อยเถอะ อยากอยู่เงียบๆ อะตอนเนี้ย เจ้าของบ้านไปไหนหมด ไม่มีใครอยู่บ้านเลย นอนบนขาพัดลมนี่สบายใจ รู้สึกอ้วนขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก่อนเรานอนแบบเนี้ยสบาย แต่นอนเดี๋ยวนี้ต้องหาอะไรพิงข้างหลังอะ มันหนักตัว เหมือนมันจะล้มไปข้างหลังแหละ สงสัยกินเยอะเกินไปอะ พักผ่อนดีกว่า อ้าย เหนื่อย เพลียเพลีย กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนอีกแล้วเรา เซ็ง นี่มันอาหารไทยวะเนี่ยมาวางไว้บนเขียงนี่โอ้โหเยอะมากกองบ้านเริ่มเลยนี่ปลอดภัยป่ะเนี่ยมันไม่เสียใช่ไหมเนี่ยขอกินหน่อยฮะเจ้าของไม่มาใช่ไหมขอกินหน่อยนะหิวมาก เตรียมพร้อมหรือยังคะเจ๊เตรียมอาหารไว้ให้แล้วอยู่ทางโน้นนี่วางอยู่บนเขียงนู้นไปกินข้าวไปพ่อแม่เขาบอกว่าให้ฉันพาลูกสาวเขาเล่นอะไรก็ได้ แล้วเขากลับมาเขาจะให้อาหารเม็ดเป็นรางวัลฉันต้องทนยอมเด็กคนนี้ทำอะไรก็ได้เนี่ยพาเด็กเล่นเนี่ยผมมากระยี่กระยี่หน้าเนี่ยไอ้ขันจะกระจีมากอะไรสระผมบ้างป่ะเนี่ย เมื่อไรเจ้าของบ้านจะกลับมาสักทีว่าฉันหิวแล้ว ฉันก็หิวเหมือนกันนั่นแหละไม่มีแรงจะเดินเลยนอนพักผ่อน ฉันก็หิวแล้ว ฉันไปเปิดกินเองเลยดีกว่าไหม
ตอนนี้เบื่อมากเลยไอ้หนวดเนี่ยไอ้ฟังจีบสาวแล้วน้ำเน่าจิ้มหายเลยปล่อยฉันไปที่อื่นได้ไหมฉันจะอ้วกนี่ได้จีบสาวอะไรวะเนี่ยมีแต่คำคมโบราณโบราณคนไหนเป็นผู้หญิงคนไหนเป็นผู้ชายไปฉันสับสนกับนายสองคนแล้วได้มีหนวดทั้งสองคนเลยพวกนายเป็นเกย์ใช่ไหมฉันรู้คนไหนลุกคนไหนรับมาบอกได้ปะ <laughs> น่าโหดเกินแต่ละคน
เอาขนมมากินเก๊
เอาหลังหลังระวังหลังด้วยหลังเกย์นี่ไม่ดูข้างหลังเลยแล้วคิดว่าคนข้างหลังอยากจะดูของเกย์ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยพวกนายทำอะไรฮะพวกนายทำอะไรอ่ะไปเชือกออกจากตัวฉันก่อนได้ไหมฮะฉันจะไปเล่นกับไอเด็กคนนั้นอ่ะไม่เอาของกินก็ไม่เอาไม่อยากกินอย่างอื่นอยากกินขนมอยากกินอย่างอื่นอันนี้ไม่ชอบไม่อยากกินอยากไปอาบน้ำด้วยไม่ต้องมาเกายุบยิบยิบเลยฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบเลยฉันไม่ชอบไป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 เชือกเนี่ยไปเชือกเนี่ยไปไปก่อนเลย
วันนี้จะไปเที่ยวทะเลทำไมอากาศมันร้อนขนาดนี้เมื่อวันนี้รอรถมารับเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย
ลำพังไอ้คนนี้นั่งหลังก็เบื่ออยู่แล้วผ้าอะไรมาใส่ตัวฉันวะเนี่ยว้าวดีใจจังเลยพวกได้เจอหนองน้ำดีใจจังเลยว้าวโอ้โหเดินมาตั้งไกลกว่าจะเจอน้ำนี่ตั้งได้กินน้ำแล้วเนี่ยแล้วอาบด้วยโอ้โหโอ้โหนายอย่าแกล้งดีใจว่าเป็นเห็นน้ำแล้วดีใจเลยพวกจริงๆนายไม่ชอบอาบน้ำตั้งหาก <laughs> ฉันรู้นายดีนายไม่ชอบอาบน้ำแกล้งทำเป็นดีใจ เดี๋ยวฉันขอกินก่อนแล้วที่เหลือนายก็ลงไปแช่อะไรแล้วกัน พวกนายสองตัวจะทำอะไรก็รีบทำอย่าอืดหยาดยืดยาดแต่ที่สำคัญฉันเยี่ยวใส่ในน้ำเรียบร้อยแล้ว
ใช่พี่ปังนครินทร์กิ่งศักดิ์ไหมนะฮะ
สาวชมหน่อยไม่ได้ไอ้แว่นดำนี่เขาบอกว่าหน้าตาเหมือนป้างแล้วคารินกิ่งศักดิ์เดินผ่านมาเมื่อกี้โอ้โหแอคท่าใหญ่เลย
ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละพวก
แอคท่าไหนก็ไม่ถ่ายสักทีตากล้องไม่รู้จะรออะไรเดี๋ยวต่อยแว่นกระเด็น
คนสวยไม่ต้องกอดพวกเราติดแน่นกันขนาดนี้ก็ได้
ใช่ไม่ได้แค่กอดติดแน่นอะไรขนาดนี้เหม็นแล้วไม่พอก็หายใจไม่ออกอีก นี่มันใช่เวลาเต้นรำไหมคนสวยไปโดนตัวไหนมาบ้าเนี่ยฉันหิวข้าวมากเลยตอนนี้ไปเอาอาหารเม็ดกระดูกปลอมมาละให้ก่อนได้ไหมเนี่ย อะไรวะหน่อยเสื้อขาวๆอะไรเต้นรำอะไรอยู่บนโต๊ะงงอ่ะงงเลยอ่ะทำอะไรกัน
อาหารมาแล้วอาหารมาแล้วเจ้าของมาจากตลาดต้องได้ของมาฝากเราแน่นอนเลย
อย่าเพิ่งดีใจไปเลยพวกครั้งก่อนนายก็ดีใจแบบนี้จำไม่ได้เหรอไม่ได้เลยติดไม้ติดมือมาเลยเจ้าของบ้านเราคิดถี่ไม่ได้อะไรมาให้แหลกเลยจำไม่ได้เลยไงจะดีใจไปไหนวะเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจ <laughs> ขอเตือน
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสไปไหนไม่ได้เลยโดนสาวลอกตัวเพราะความหล่อเนี่ยวันสวยปล่อยพี่ไปอาบน้ำกินข้าวอะไรก่อนก็ได้ได้ปะหาไม่ต้องมาเกาะติดแบบนี้ได้ปะโอ้อาหารมาแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาไปปล่อยของเก่าออกเติมของใหม่เข้าไปอีกดีกว่าเปลี่ยนรถใหม่มันก็ได้น่าเบื่อแล้วรถเนี้ยไอเด็กน้อยคนนั้นมันขโมยการ์ตูนทรานส์ฟอร์เมอร์ฉันไปที่ไหนวะเนี่ยฮะเอาอะไรมาให้ฉันเนี่ยหนูปลอมหรืออะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ของเล่นฉันเนี่ยจะรู้เนี่ย อากาศให้มันขาดเลยดีกว่า เป็นเพราะเราใจง่ายหลงเชื่อคนหล่อ เขาก็เลยมาทำให้เราแบบเนี้ยมีลูกเต็มเลยต้องมาดูแลคนเดียวผู้ชายอะไรไม่เลยไม่รับผิดชอบมาสู้กับฉันเลยดีกว่าพวกใครจะแน่กว่ากัน ใครจะแน่กว่ากันใครแพ้คืนนี้นะเดินเฝ้ายามทั้งคืนเลยนะแล้วจับหนูให้ได้ด้วยนะ ก็ได้ฉันไม่กลัวนายอยู่แล้วกลางคืนฉันไม่หลับไม่นอนอยู่แล้ว <coughs> มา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 ไปกันหน่อยสู้กันดีกว่าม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 าเราไซส์เท่ากันไม่มีใครใหญ่กว่าใครเอ้ยไม่ไหวแล้วเหม็นนายนายไม่อาบน้ำดีกว่าสิง โอ้อิจฉาตัวเล็กมากเลยมันโดนสาวอุ้มดูสิฉันหล่อก็หล่อทำไมสาวไม่อุ้มบ้างวะเนี่ยน้ำก็อาบละกินก็หอมหอมสาวไม่สนเลย <laughs> โดนสาวอุ้มครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยว่าตื่นเต้นจังเลยขาดความอบอุ่นมานานอุ้มพี่ไว้นานๆนะคนสวย <laughs> อะไรนั่นหนุ่มไอ้คนสวยไอ้หอมจังเลยฉีดหอมกินอะไรวันนี้ไม่ต้องปล่อยก็ได้นะอยากให้อุ้มนานๆขาดความอบอุ่น
โอ้ยรู้สึกอายจังเลยโดนสาวมาจ้องหน้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยบอกตรงนะอายมากเลยไม่อยากมองหน้าสาวเลยสาวสวย
<laughs> ได้อยู่ใกล้คนสวยน่ารักสวยมากเลยแต่ว่าไม่ต้องเอาปากมาใกล้ๆฉันก็ได้นะฉันรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยแปรงฟันเบื้องฟันได้แล้วอ่ะไอ้ขอออกมาใกล้ๆหน่อยมองใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องเอาปากมาใกล้กันหรอกแบบนี้แหละไม่เลยจะตื่นวันนี้เป็นแซ่เป็นสาวนอนกินบ้านกินเมืองแล้วยังไงวันนี้ผ้าห่มออกมาดีกว่าตื่นได้แล้วคนสวยตื่นได้แล้วนี่มันสายแล้วเนี่ยต้องมาหาข้าวหาน้ำให้สุนัขกินเนี่ยอาหารเม็ดก็หมดเนี่ยมาดูหน่อยเด้เมื่อไหร่จะตื่นวะเนี่ยดึงผ้าห่มออกมาดีกว่านอนใส่ผ้าไปแล้วฮะไอ้ลุกได้แล้วลุกได้แล้วลุกได้แล้วนะฟันยังไม่แปรงนะมาหอมแก้มกันเดี๋ยวเช้าๆเดี๋ยวไม่ไหวไหนว่าสาวเกาหลีที่ว่านายเห็นเดินผ่านไปที่ว่าน่ารักน่ารักไม่เห็นมีอะไรต้นไงพวกอยู่นู่นไหนว่าฉันขอนั่งดูด้วยเด้สาวนี่ฉันชอบมากเลยอยู่ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยฮะไม่มีอะไรเลยมีแต่คนเก็บขยะเดินไปเดินมาแล้วว่าไอ้เนาะจริงเลย เด็กน้อยคนนั้นบอกว่าฉันเหม็นฉันเหม็นตรงไหนวะเนี่ยมันบอกว่าไม่อยากอยู่ใกล้ออกไปไกลๆพวกฉันรู้ความจริงแล้วว่าแต่ที่จริงนายไม่ได้เหม็นหรอกพวกเธอนั่นแหละปากเหม็นแล้วเหม็นปากตัวเอง ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะหนีไอ้ดำมึงโชคดีละที่มึงเดินหนีออกไปไกลๆน้องคนนี้ ไป ทำอะไรกันมาไม่หลับไม่นอนในสองคนนี้ไปโดนตัวไหนมาเล่นกันทั้งคืนเลยกวนใจจะหลับจะนอนอากาศมันหนาวที่วันนี้ได้นอนโซฟานุ่มๆโซฟาใหม่ด้วยเจ้าของบ้านไม่อยู่ไอ้นอนแต่ไอ้ลูกอะไรวะเนี่ยฮะ ลูกอะไรอ่ะ ว่าอันนั้นฟุตบอลของฉันนะเอาคืนมา ฟุตบอลเอาคืนมาส่งขึ้นมาส่งขึ้นมา บอลนั่นแหละของฉัน ส่งขึ้นมาส่งมาส่งมา อยู่แต่บ้านนี่มันก็เบื่อมันก็หน่ายออกมารับแสงแดดรับลมข้างนอกหน่อยก็ดีชีวิตจะได้มีอะไรไอ้ทำไมมันเหนื่อยจังเลยวะเนี่ยนอนพักผ่อนดีกว่าอาบแดดกระบะทรายขี้ที่บ้านเจ้าของบ้านก็ไม่ตากขี้เกียจเกินเซ็ง
นายจะมั่นใจได้ยังไงว่าพวกเขาจะไม่ออกไปหากินขี้อีก
ฉันเอาหัวเป็นประกันและฉันสัญญาเลยขอให้นายปล่อยพวกเขาฉันจะดูแลไม่ให้เขาไปกินขี้เองปล่อยเพื่อนปล่อยพวกฉันปล่อยฉันพวกฉั สัญญาฉันจะไม่ไปหากินขี้อีก
ปล่อยพวกฉันแล้วก็ฉันจะสัญญาจะไม่ไปกินขี้อีกแล้วขอแค่มีอาหารเม็ดให้พวกเราปล่อยฉันก่อนตอนนี้ช่วยด้วยคันเหม็นมากเหม็นตัวเองด้วย
ไปพวกเรากันไปก่อน
ปล่อยช่วยด้วยเหรอช่วยด้วยมันผูกพวกเราไว้ทำไมเนี่ยฮะปล่อยพวกเราก่อนได้ไหมอ่ะ
เพื่อนยากนายเจรจากับเขาได้หรือยังว่าไอ้หนวดมันจะปล่อยเราไหมเนี่ยจะรู้สึกปวดขี้ปวดเยี่ยวมากแล้วตอนนี้รู้สึกหิวด้วย
ปล่อยพวกเราก่อนเลยโอ้โหมาผูกพวกเราไว้นี่ไปไหนไม่ได้เลยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน พวกเราสัญญา 100% พวกเราจะไม่ออกไปหากินขี้แล้วก็ไปเดินทั่วๆไปมั่วๆเมี่ยๆพวกเราจะไม่ไปแบบนั้นอีกแล้วขอแค่ปล่อยเรา
คนรับใช้มันไปไหนวะเนี่ยบอกให้เอาเสื้อผ้าไปซักทำไมไม่เอาไปเนี่ย5 วันแล้วเนี่ยฉันเยี่ยวใส่เสื้อผ้าเนี่ยกองอยู่ที่เดิมเหม็นมากเลย
เซ็งเลยเฮ้ยฉันอยากดูกีฬาไว้ทำไมพ่อลูกสองคนนี่ชอบดูการ์ตูนกันจังเลยวะเนี่ยอยากดูการ์ตูนนี่ดูสองคนกันไปเลยไปปล่อยฉันไปฉันไม่อยากดูฉันจะไปดูกีฬาปล่อยฉัน ไอ้หนวดกับน้องหัวฟูนี่จะจีบกันก็จีบกันไปเลยไม่ต้องเอาเราสองตัวมาเป็นสะพานกั้นกลางแกล้งเล่นกับหมาแบบอะไรแบบนั้นน่ะ นายว่าไปพวก
ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละไม่รู้จะเอาเรามากั้นกลางอะไรกันเนื่องจากนั่งคุยกันสองคนเลยทำไมไม่คุยกันไปเลยวะเนี่ยเอาหมามาเป็นสะพานนี่เซ็งเลยจะจีบก็จีบกันไปเลยไปรู้สึกดีจังเลยมีสาวสวยมาอุ้มแล้วก็เอาหน้าเราไว้ตรงนี้นุ่มๆ
1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
2
2 บวก 2เป็นเท่าไหร่
4
แล้ว4 บวก 4เป็นเท่าไหร่หนูน้อยถ้าตอบผิดต้องไปเติมอาหารเม็ดใส่ถ้วยให้ฉันนะ
เป็นเจ้า
เป็นเก้าเหี่ยวอาหารเม็ดมาอะไรตอบผิด ไหนว่าขอกินด้วยได้ยินเสียงแวบๆอาหารเม็ดอยู่ทางไหนอ่ะขอกินด้วยดิพวกอ่ะหิวมากเลยตอนนี้ไม่ได้กินอะไรหลายวันรู้สึกว่าตัวผอมๆมากเลยตอนเนี้ยกินด้วย เมื่อไหร่จะมาสักทีว่าสั่งลูกน้องเขาไปหากล้วยในป่า เมื่อไหร่จะมาแล้วไป8 ชั่วโมงแล้วรอไม่ไหวแล้วหิวไปหาอะไรกินตอนนี้ดีกว่า ไอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรรู้สึกว่าผอมลงนิดหน่อยเนี่ย <laughs> นี่ขนาดผอมแล้วเนี่ย ไอ้อันนี้มันคันจังเลยว่าแถวนี้มีอะไรให้กินไหมวะเนี่ย สวัสดีคนสวยวันนี้พาคุณยายมาทำอะไรฮะ
คุณยายชอบหมาเขาอยากมาเล่นกับหมาช่วยเล่นกับคุณยายเราหน่อยได้ไหม
อันดับแรกคุณยายของหนูเหม็นมากพาคุณยายหนูไปอาบน้ำก่อนด่วนอะไรเหม็นกว่าฉันอีกเยอะ <laughs>
จริงเปล่าว่าพวกสาวสวยที่ว่านายว่าอยู่ไหนว่าทำไมมองไม่เห็นแหละโน่นไง
พวกนายสองตัวดูอะไรกันว่าฉันขอดูด้วยนะฮะมีอะไรไม่เห็นมีอะไรล่ะเจ้าของมาส่งฉันไว้กับหมอที่ห้องแล้วตอนนี้มันหายไปไหนวะเนี่ยฮะ มาทิ้งฉันไว้กับหมอเนี่ยหมอนี่มันหมอจริงหรือเปล่าวะเนี่ยหน้าตาเหมือนโจรเลยหมอเนี่ยไอ้อยู่ไหนวะเจ้าของอยู่ไหน
อุ๊ยทำไมมานอนอยู่ตรงนี้หมาน่ารักไปเดินตัวไหนมาเนี่ยฮะ
พอดีเมื่อกี้หิวมากเลยไปแอบกินอาหารมานึกว่าอาหารหมาแท้ที่จริงเป็นอาหารแมวรู้สึกว่าคลื่นไส้ท้องอาเจียนยังไงไม่รู้คนสวย นี่ก็เดินมาไกลแล้วนะพวกไม่เห็นมีอะไรให้กินเลยริมน้ำทะเลเนี่ยไม่มีสัตว์อะไรสักอย่างเลย
เดินตามมาเถอะนะพวกต้องดูดีๆด้วย บางทีมีจระเข้นะน้ำนิ่งๆเนี่ยนะต้องดูดีๆ อย่าไปใกล้น้ำมากก็ต้องตามตูดฉันนะฉันมีประสบการณ์เดินริมทะเลมาเนี่ยนายต้องเชื่อฉันได้เข้าใจปะ
ฉันบอกเจ้าของว่าให้พาฉันไปตัดทรงผมทรง skinhead ทำไมต้องมาไว้ผมยาวๆเนี่ยไม่ใช่นักร้องยุค 90 นะเดี๋ยวนี้เขาฮิตทรง skinhead กันแหละ มามัดมาอะไรนะโหวุ่นวายมากเลยแถมฉันขี้เกียจสระหัวด้วยอยากตัด skinhead อ่ะ คนมันหล่อทรงไหนมันก็หล่อไม่ต้องจำเป็นมารัดมาปล่อยผมอะไรวุ่นวายขนาดเนี้ยนะฮะถ้าคนสวยพาพี่ไปตัดผมหน่อยได้เอาทรง skinhead แหละขนยาวมากเลยตอนเนี้ย ที่สำคัญนะฉันไม่ใช่หมาเกย์นะมาไว้ผมยาวๆแล้วมัดเนี่ย ถ้าจะไว้นี่ไม่ยาวๆนี่ไม่ต้องมัดปล่อยเพื่อชีวิตเซอร์ๆไปแหละ
วันนี้มานั่งจิบกับสาวสวยใต้แสงจันทร์วันเพ็ญคืนเดือนมืด สลัวสลัวไม่รู้เธอจะทำอะไรกับเราเปล่าครั้งแรกที่ออกเดทนะเนี่ยไม่ต้องกังวลใจและก็กลัวเรานะเราไม่ทำอะไรแหละแค่เราขาดความอบอุ่น อยากอยู่ใกล้ๆเธอในคืนเหงาเท่านั้นเอง เสียงคนสวยนี่หลอนมากเลย กลัวเลยเรา